อะแฮมอะแฮมอะแฮมหน้าตาเกมมันช่างคุ้นๆซะเหลือเกิน สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมใหม่ในช่องของเรานั่นก็คือ CookieRun Kingdom นั่นเองนะครับผม เนื่องจากช่วงเนี้ยผมติดเกม CookieRun Kingdom มาก คือแบบเล่น ถ้าจะบอกว่าเล่นทั้งวันก็ได้อะแล้วก็แบบ ID หลักเนี่ย มันเริ่มแบบสร้างอะไรช้าละเป็นวันละเป็นวันเป็น3-4 ชั่วโมง ก็เลยแบบ ไหนๆเราก็ชอบเล่นแล้ว เรามาสร้าง ซีรีส์ ID เด็กเลยดีกว่าก็คือ ID เด็กสู่มาสเตอร์นั่นเองนะครับผมสำหรับซีรีส์ CookieRun Kingdom นี่เนาะโดยที่ก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงออกมา เริ่มสร้าง ID สร้างตัวละครกันเลยดีกว่านะครับผม เป็น ID ใหม่เพียวๆเลยนะครับผมจะไม่รี ID เนาะ สุ่มได้อะไรก็จะเอาอันนั้นแหละมาเล่นแล้วก็ไต่ให้เป็นมาสเตอร์ให้ได้ เปิดมาก็ นั่งรักษา ตัวนี้ตัว gnome เนาะ gnome สำหรับก่อสร้าง ก็มีแม่มด คุกกี้สตรอเบอรี่ก็น่ากรอกชื่อผมกรอกชื่อเป็นอะไรดีเอาเป็นว่า for master แล้วกันเนาะ for master ตรวจสอบซ้ำไม่มีโอเค ตอนนี้คุกกี้รันเขามีการแจกของหนักมากเลยนะครับผมนี่ แจกเยอะมากประมาณคือ100 โลฟรีได้ที่เขาแจก กับ Energy กับอะไรอีกเยอะแยะมา สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นตอนนี้สามารถรี ID หาตัวเก่งๆได้นะครับผม แต่ผมจะขอไม่รี ID นะผมขี้เกียจ เล่นแค่นี้แหละมา ก็ประเดิมเปิดคลิปด้วยการสุ่มเกลือเลยแล้วกัน100 โล epic สักตัวจะออกไหม ตัวแรกออกไหมครับผมวิธีสังเกตว่าได้ epic ไหมก็คือดูที่ตาของแม่มดนะครับผมถ้าเป็นตาแดงอย่างเงี้ยก็คือแทบจะไม่ต้องหวัง epic เลย <laughs> แบบ ออกยากอ่ะอาจจะออกเศษๆมาให้เราอยู่แต่น่าจะออกตัวละคร epic ยากเลย เนี่ยออกเศษมาให้เราอย่างเงี้ย2 อัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยถ้าเป็นตัวเขียวมาอย่างเงี้ยรับรองตัวการันตีตัว epic 1ตัวแน่นอนครับผมอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นตาลุงๆอย่างเงี้ย นี่ คนด้วยความรัก นะได้ epic สักตัวหนึ่งมั้งอย่างงี้ เดี๋ยวผมจะขอรอลุ้นก่อนเนาะ แต่ตัวแรกก็ epic เลยเหรอ ปึ้งตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร ขึ้นทะเลซัดสาดอยู่เสมอ เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ประเดิมมาก็ได้เลยครับผมคุกกี้นางฟ้าทะเล โอ้โห มาแล้วครับตัว legend ตัวแรกของเราไอในดี ไม่ใช่ epic แล้วเนี่ยนี่มัน legend แล้ว แล้วก็เป็นตัว rare ครับผม ดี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  คุกกี้นางฟ้าทะเลค่อนข้างเก่งนะครับผมในเกมนี้ อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ก็เก่งอยู่ ไป มีไหม เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะตามุ้งมิงหรือเปล่าโอเคตาแดงก็กดข้ามไปเลยแล้วกัน <laughs> ที่ตาเคียวลูกที่3คุกกี้นินจา นะครับผมไม่ค่อยออกเลย ไปต่อไปก็ <sighs> ผมทำใจก่อน 70 โลฟรี ออกไหม epic ใช้งานได้สักตัวหนึ่งเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว epic อีกตัว epic อีกตัว นี่อย่างนี้นะครับผม บางทีต่อให้มันไม่มี3ตัวออกมา แต่ถ้าเกิดเป็นตาลุงอย่างเงี้ย ก็ได้ epic เหมือนกันนะครับผม กดข้ามไปก่อน อย่างเงี้ยครับผมเป็นเศษชิ้นส่วน เอาแล้ว ถ้านำหิมะมากองเยอะๆ ก็ปั้นเพื่อตัวโตได้ อ๋อ ยังไงคุกกี้น้ำตาลหิมะจริงด้วย คุกกี้น้ำตาลหิมะเหรอ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แฮะ เนี่ย เป็นตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อ่ะ เสียใจจัง แต่ก็มาตัว epic ก็เอามาสร้างทางเลือก เฮ้ย มาอีกแล้ว เฮ้ย ดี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  คุกกี้รสจิ้งจอก อยากได้อยู่นะ ไม่ใช่คุกกี้รสจิ้งจอกดิ คุกกี้จิ้งจอก คุกกี้รสเอแคร์ อันนี้เป็นตัวคุกกี้นักกล้ามนะครับผม มาแล้ว epic ไหม หรือว่ามากกว่า epic ขอเป็นคุกกี้ dark โกโก้เงี้ย หรือไม่ก็ ถ้าอัศวินจะทำตามการชิ้นแรกแห่งแสง อ๋อ ฟีนองเชียนั่นเองนะครับผมตัวนี้ ถ้าใครแบบเล่นมานานๆนะจะเริ่มจากพวกตัวละครก่อนเปิดตัวได้ละ ตัวนี้เป็นคุกกี้ฟีนองเชียนะครับผม นี่ว่าแล้วเชียว เอ้ย อ๋อ นึกว่าจะ2 epic ปะโถแต่ epic มาตัวเดียว ฟีนองเชียนะครับ ไป เนี่ยผมใครที่แบบอยากเล่น โอ้มาอีกแล้ว โอ้โห3ตัวติด 3รอบติดเลยเหรอ ใครที่แบบหาเกมกาชาสุ่มอย่างเงี้ย แล้วก็อยากรีไอดีไปด้วย นี่เลยครับผม CookieRun Kingdom คุณได้สุ่มจนแบบคุณเบื่อแน่นอนนะ ถ้าเกิดแบบใครแบบรีไอดีนะ ฮะ ฟีนองเชียร์ซ้ำ ก็เอาเด้ แบบได้สุ่มจนเบื่อแน่นอนอะอย่างเงี้ยผมถ้ามี2ตัวนะ แต่ว่ารอดูว่าแบบตามิงไหม โอเค ไม่มีละมิงละ กี้เจ้าหญิง โอ้ ฟีนองเชียเหรอ ไอ้ขอตัวใช้งานได้อีกสักหน่อยเถอะ โอ้โห หลังจากที่ดวงดีมานานนะครับผม โอ้โห ก็เป็นตาแดงไปอย่างเดียวเลยฮะ ผมยังไม่ได้ตัวละคร epic ที่ผมต้องการเท่าไหร่นะ ผมต้องการแบบ ทำทีมอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ย อยากได้คุกกี้บราวน์ชูก้าอย่างเงี้ย น่าจะเป็นตัวแบกได้อยู่ โอเค ไม่ได้นะครับผม อาจจะต้องเอาเศษไปแลกเนาะ เพื่อคุกกี้บราวน์ชูก้ามา อ่ะ คุณลืมดูว่าเป็นตามิงไหม โอเค ไม่ต้องลุ้นเลย คุกกี้หอยนางรมก็เก่งตอนนี้ นี่ครับผม อย่างน้อยเกมเนี้ย ถ้าเราแบบสุ่มไปเรื่อยๆ แล้วเราเก็บไอเหรียญไมเลสเนี่ยครบอะ เราสามารถเอามาแลกที่ร้านไมเลสได้นะครับผม นี่ แต่ละตัวใช้ 100 เหรียญ แล้วก็ใช้ประมาณ 20 เหรียญในการปลดล็อกตัวละครนะครับผม อย่างนี้ อย่างที่ผมบอกว่าผมอยากได้บราวน์ชูก้าใช่ไหม ผมก็จะแบบนะ เอาแลกไปเลย 20 เหรียญอย่างเงี้ย เราก็ได้บราวน์ชูก้ามา นี่นะครับผมแต่ตอนนี้ผมยังไม่แลกนะ เพราะว่ามันมี ไอตัวของ ไอ้นี่อยู่โกดังแบบแลกตัวละครฟรีผมนี่ประมาณ80ไอ้40 อันเนาะก็คือตัวละคร2ตัวแน่นอนจากตรงกล่องเนี้ย ซึ่งที่ผมจะเอานะผมคิดว่า ผมต้องการตัวแบกของผมเลยก็คือ1บาวชูก้าครับผม เราจะเอานี้แลกเลยนะครับ เราต้องการบาวชูก้ามาใช้สำหรับแบกเนาะ แล้วก็ตัวที่2ของเราก็คือคุกกี้ เอแคร์เนาะ ผมต้องการเอแคร์หรือว่า ตัวของ ไวเบอรี่ดีกว่าเอาเอแคร์ก่อนแล้วกัน เราต้องแบบ เราจะสร้างทีมละ สร้างพื้นฐานสำหรับการไป master นั่นเองนะครับผม เรียบร้อยพอเราได้ทีมแล้วก็ไปลุยด่านกันเลยนะครับเราก็ได้ครบละ นี่นะผมหลังจากที่เราผ่านด่านที่ 1-2 เนาะ มันก็จะเปิดเมนูของคุกกี้ขึ้นมานี่ครับผมเดี๋ยวคอยดูตรงมุมขวาล่าง จะให้เรากลับเมืองก่อน กลับเมืองเสร็จแล้วก็ขอข้ามในเรื่องเลยละกันนะครับผม นี่เมนูคุกกี้ของฉันนี่ แล้วก็ให้เปิดปลดล็อกเลย <laughs> โอ้นี่ครับผมบาวชูก้าเนาะ บาวชูก้าที่ผมจะใช้เป็นในทีมหลักของผมที่จะเอาไปไต่ลงไต่สู่ master แน่นอนครับผมสำหรับตัวบาวชูก้า ตัวละครที่เก่งนะครับผมเก่งค่อนข้าง meta แหละบาวชูก้าเนี่ย คลิกไม่ได้เพราะมันสอนอยู่ สวยแล้วมัน bug <laughs> โอเคนะครับผมนี่หลังจากที่เมื่อกี้มันติด bug นะครับผม นี้ก็เป็นจากคำแนะนำของผมนะครับก็คือ อย่าเพิ่งแลกเศษมานะครับผมจนกว่าจะผ่านไอเนี้ยไอโหมดสอนอันเนี้ยเอาเลเวลคุกกี้อ่ะเพราะไม่งั้นมันจะ bug นะครับผมเพราะว่าหลังจากที่เราเก็บเศษมาครบเนี่ยไอตัวเศษอ่ะมันจะเด้งมาอยู่อันแรกไอโหมดสอนเนี่ยมันจะสอนให้เรากดอันแรกแล้วพอเรากดไอ มันพอมันบังคับให้กดอันแรกแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถไอ touch screen หน้าจอได้แล้วทำให้มันเกมมันค้างนะครับผม แนะนำให้เล่นถึงโหมดสอนนี้เสร็จก่อนนะครับนี่เราก็จะปลดล็อกแล้วนี่ มีคุกกี้เยอะแยะนะครับผมให้เลือก ตอนนี้เรามีตัวแบกคือตัวนี้คือคุกกี้บาวชูก้ากับคุกกี้เอแคร์นะครับผม ขอเลือกระดับคุกกี้ฟินองเชียก่อนให้เป็น2ให้เป็น1ดาวสิจะบอกว่า2ดาว ปึ้ง เรียบร้อยฟินองเชีย1ดาว อีก7เศษก็จะได้2ดาวแล้วเนี่ย เลือกระดับคุกกี้อัศวินก่อน การเลือกระดับพวกนี้มีผลต่อการปลดล็อก passive ตัวละครนะครับผม ไม่ใช่แบบ passive ที่แบบตัวละครจะมีความสามารถเพิ่มนะ หมายถึงว่า passive ตรง ความสัมพันธ์นี่ครับผม นี่ จะมีตรงความสัมพันธ์เนี่ย ทุกครั้งที่เราแบบทำตามเงื่อนไขของมันครบอะมันก็จะได้แบบความไอ passive ความสัมพันธ์นี่ ติดตัวถาวรเลยนะครับผม นี่ ถือว่าถ้าเราได้ตัวละครที่สามารถอัปเกรดได้ก็ อัพให้เต็มๆเลยนะครับอัพเลื่อนขั้นวันให้หมดเลยนะผมไม่ต้องไปเสียดายเงินเนาะยังไงเกมนี้เดี๋ยวก็ได้เงินมาเป็นล้านอะเห็นไหมเนี่ยได้มา2 ล้านแล้วเนี่ย <laughs> ไป เดี๋ยวผมขอจัดการอะไรก่อนนะตอนนี้ตัวละครเวล3แล้ว มาลองสุ่มอีกสักหนึ่งรอบสิ หาตัวละครนะครับผม นี่ใช้เพชร 3,000 นะปึ้งโอ้โห ตาลุงไหมลุงเหอะเฮ้ยตาลุงตามิงมิงตามิงมิงตามิงมิง จะทำตามที่ฉันขอใช่ไหม คุณเอ้ยคุกกี้รสฟักทอง เอ้ยตัวดีตัวเดียวผมตัวนี้ใช้ผ่านด่านได้ดีมากเลยนะครับคุกกี้รสฟักทองแล้วก็เอามาเล่นเป็นทีม summoner ได้ด้วย แต่ตอนนี้ทีม summoner น่าจะ ค่อนข้างเล่นยากเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันต้องใช้หมา ก็คือต้องใช้คุกกี้ตัวนี้ช่วย นี่ คุกกี้ครันชช็อกโกชิพ ซึ่งก่อนหน้านี้มันเพิ่มโอกาสก็เลยทำให้ meta ของ ทีมอันนั้นมานะครับผมทีม summon มาแต่ตอนนี้พอคุกกี้ที่ผ่านไปผมก็น่าจะยังไม่ทำทีม summon แล้วกัน ดูก่อน ดูสมบัติที่ได้ก่อนว่าสมบัติที่ได้จะอวยไปทางไหน <laughs> แต่ตอนนี้เราขอปลดล็อกความสัมพันธ์ตัวละครเพิ่มขึ้นก่อนเพื่อเอา passive เนาะ มีอีกไหมที่เรายังไม่ได้อัพ โอเค ที่เราก็ไปเคลียร์ด่านกันดีกว่านะฮะ เรียบร้อยสร้างสำเร็จแล้วพวกนี้ เราควรแบบทำ quest ประกอบกับการเล่นนะครับผมเพื่อให้แบบ ID เราสามารถแบบปลดล็อก content อะไรได้ไอ หลายๆอย่างเนาะอย่างเงี้ย เราควรแบบทำ quest ไปด้วยปลดล็อกไปด้วยนะครับผมเพื่อเรียกว่าอะไร เปิด content เราก็ไปเล่นด่าน ทำ quest กันต่อฮะเคลียร์ 1-3 นะครับผมเพื่อปลดล็อก quest ต่อไปเนาะ เราขอตั้งค่าทีมแนะนำใหม่ก่อน นี่เฮ้ยเดี๋ยวนะ มาคุกกี้ตัวนี้มาช่วยว่ะไม่เอาตัวเนี้ย มาทำไม ใช้นี่ดีกว่า เคลียร์ด่านได้เยอะกว่านะครับผม โอเค ก็ได้ทีมมาละ สบายสบายเลยแน่นอนครับผม ไปก็มี auto อย่างนี้ครับผมมี auto เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีแบบเร่งความเร็วนี่ เรียบร้อยครับผมสบายแล้วทีนี้เราก็ปล่อยเซอร์ได้แล้วครับผม <laughs> ปล่อยเซอร์ไปเซอร์ฮะ ผมก็จะทำ quest ประกอบกับการเล่นผ่านเนื้อเรื่องเนาะ แบบอย่างเงี้ยพอมี quest เสร็จปุ๊บเราก็จะไปดู quest ก่อนว่า quest มาให้ทำอะไร เราจะได้แบบก้าวไปพร้อมกับ quest จะได้ไม่เล่นพลาดโอเคเคลียร์ 1-5 ไม่มีอะไรเนาะ ก็เตรียมตัวลุยต่อ ผมผ่านเนื้อเรื่อง ที่ผมบอกว่าไอ้ที่ผมจะเล่น quest กับตัวของ เนื้อเรื่องประกอบไปอันนั้นควบคู่กันเนี่ยเพราะว่าใน ID หลักที่ผมเล่นมาก่อนอะคือผมอะเล่นแบบเล่นตายไปเลยเว้ยแล้วผมไม่สนใจ quest อะแล้วทีเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะทีเนี้ยไอ content มันไม่เปิด content บาง content อะเราต้องทำ quest ของมันก่อนนะมันถึงจะเปิดให้ นี่เก็บเพชรกันยาวๆนะฮะ เก็บไว้สุ่มตัวละครแบบดองไว้เยอะๆก่อนเพื่อมาสุ่มตัวละครทีเดียว นี่ก็มาถึงหมู่บ้านเยลลี่หมีนะฮะ บ้านเยลลี่หมี ขอแลกหมีกับเพชร ขอแลกหมีกับเพชร เคลียร์ 1.7 ยังไม่ปลดล็อกอันนี้เหรอเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ปลดล็อก สุ่มสมบัติเหรอ ไม่ ป่าต้นเยลลี่หมีได้20เพชร อ่ะเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ปราสาทอะไรจากคุกกี้ก่อนนะครับผมเพื่อมาเช็คดูว่า ของที่เราสร้างเสร็จหรือยังนี้อย่าไต่เนื้อเรื่องเพลินจนลืมแบบมารับของพวกนี้นะครับผม <laughs> นี่เราก็มาสร้างไว้อย่างนี้ สร้างทิ้งไว้แล้วเราก็ อ่ะพวกนี้ก็ตัดทิ้งไป ยังไงก็ไม่ได้ใช้นะครับผมนี่เกะกะเกะกะ ก็ลุยกันต่อครับผมกับด่านที่ 1.7 นะครับไป ไต่กันต่อแบบยาวๆสบายๆเล่นผ่านแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรเยอะแยะ ซีเรียส นี่ไปโอ้โหลุยครับผม ไปก็กดออกไปรับ quest นะครับผม ปึ๊บ ยังไม่เปิดสมบัติเหรอ เรียบร้อยครับผมแล้วก็เคลียร์ 1.9 นะฮะตรงนี้ก็มาคุยกับหนอนจิ๋วก่อนมันจะกลายเป็นตัวอะไรทีหลัง โอเคไป 1.8 ต่อนะฮะไป นี่ครับผมทุกคนสังเกตตรงนี้ไหมครับเนี่ย ทุกครั้งที่เวลาเราเล่นด่านเนี่ยมันจะมีแบบ ให้เราทำลายสิ่งกีดขวางอย่างเงี้ยเห็นไหมเราต้องใช้ของพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าให้สร้างพวกเนี้ยรอไว้เลย ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนไม่งั้นเราอาจจะแบบเสียเวลาแบบรอของผลิตทีหลังอย่างเงี้ย ทำให้เราแบบ ไต่ช้าแล้วก็ทำอะไรช้านะครับผม ไป ตอนนี้ผมยังไม่เปิด arena กับยังไม่เปิดกิลเนาะสร้างขวานแก่งสำเร็จ3ครั้งโอเคเดี๋ยวผมรอมันสร้างเสร็จก่อน แต่ระหว่างรอมันสร้างเดี๋ยวผมก็จะไต่เนื้อเรื่องต่อแล้วกัน โอเค ไป มันให้เคลียร์เนื้อเรื่องอะไรเอ่ย 1.9 เนาะ ก็คืออันนี้เลยนะฮะ ไปแล้วก็เปิดหีบสมบัติสักหน่อยเพื่อของนะครับผม ได้เพชรได้เงินแล้วก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรไม่รู้ ไปต่อไปคืออะไรเคลียร์ 1.12 นะครับผมก็คืออันนี้เนาะ ก็จะเป็น 1.13 เป็นเลย ผมก็จะเตรียมพร้อมต่อแล้วก็ลุยต่อ ไปครับผมเรียบร้อยฮะผ่าน 1.12 แบบชิวๆแล้วก็จะมีเยลลี่หมีแสนสุข แล้วก็จะมีไอตัวของ 1.13 ยืนนี้ไว้ ยืนค้ำไว้แต่ไว้ก่อนเราจะกลับไปทำ quest เรียกว่าอะไร quest ย่อยก่อนนะครับผม ครบไหมเรียบร้อยครับผมครบ4อันพอดีเลยนี่เห็นไหม มันจะให้เราแบบทำ quest ย่อยนะฮะผมขอ ดู quest มันก่อน ใช้ดาวลูกกวาดแห่งประสบการณ์ up level คุกกี้ถึงเลเวล5จำนวน3ตัว โอเคเรามี1ตัวละ อ่ะ เอาสักเลเวล5นะครับผม ปึ๊บ แล้วก็ตัวต่อไปเอาอะไรดี เอานางฟ้าทะเลแล้วกันอ่ะ เลเวล5นะครับผมปึ๊บเรียบร้อย แล้วก็รับรางวัลนะฮะ ไป1-13จ้า ลุยบอสนะฮะ ไม่ต้องกลัวมันนะครับผมบอสมันก็แค่ตัว อะไรวะ <laughs> จะบอกว่าตัวอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่เป็นตัวอะไรไม่รู้ถือขวานอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ ไปมันบอกว่าห้ามตรงไปห้ามตรงไปก็แล้วทำไมก็จะตรงไปอ่ะ ใครกลัวใครกลัวใครเขาก็กลัวที่ไหนอ่ะ ไปฮะไปฮะลุยไปฮะ ไปยิงยิงแล้วก็บูมบูมบูมยิงยิงบูมบูม อ๋อมือค้อนหมาป่าคิมช็อกโก้ ก็คือ ไอหมาป่าคิมช็อกเกอร์ถือ <laughs> คิมช็อกเกอร์ คิมช็อกโก้ถือค้อนนั่นเองนะครับผม อ่ะ ยิงยิง เรียบร้อยตายแบบง่ายๆนะเห็นไหมบอสไม่ยากฮะ <laughs> เราเคลียร์ด่านแบบง่ายมากๆอ่ะ ไปเรียบร้อยครับผมกดออกไปนะครับผมเพื่อรับรางวัลเนาะ นี่ขอรับ700เพชรฟรีก่อน เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยข้ามไปก่อนนะครับผมเอ้าบังคับให้เรากลับมาแล้วแฮะไม่รับเพชร700เพชรฟรีเลย มาขอ700เพชรฟรีหน่อยครับ แล้วก็ฝึกสะพานถล่มนี่เราสร้างของมาเยอะละ episode 1เคลียร์ เรียบร้อยไป episode 2กันได้แล้วไปเล่นสักหนึ่งด่านก็น่าจะสร้าง เรียกว่าอะไรน่าจะสร้างของที่เราสร้างไว้เสร็จหมดเลยพอดีนะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมหลังจากที่ผมเคลียร์2-3ได้ละมาก็ มา เคลียร์สักทีนะครับผม quest ที่2-3นะครับผม นะฮะ เรามันก็จะแบบ เอ้ยประกาศจับเปิดแล้วด้วยแล้วก็สมบัตินี่เปิดหรือยังอ่ะ ฮะเอ้าบังคับกลับไปที่ประกาศจับอีกต้องประกาศจับนี่ดีนะครับผมมันจะ แบบให้เราแบบได้ของสำหรับ up skill ตัวคุกกี้นะครับผม เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย นี่แล้วก็มันจะได้ผง skill มา up สำหรับ up level คุกกี้นะครับผมอย่างเงี้ย นี่อย่างนี้นะครับผมเพื่อ ผง skill มันจะให้เอามาสำหรับ up คุกกี้แล้วคุกกี้จะยิ่ง skill เยอะเนี่ยจะยิ่งได้ของดีนะครับผม นี่มาครับผมโหได้ของ skill อย่างเยอะ ไม่เปิดสุ่มสมบัติอีกเหรอ อ๋อ ต้องเปิดหีบสมบัติ ในป่าจาก episode 2ก็คือเราต้องเปิดหีบสมบัติในป่านะครับผม ซึ่งหีบสมบัติในป่าเนี่ย มีไหนวะ เนี่ยเหรอ โอ้โห เราต้องเล่นถึงประมาณนี้นะครับผม เพื่อที่จะปลดล็อกสมบัติเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการ งั้นเดี๋ยว ยังดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวทำการเล่น เดี๋ยวค่อยแบบผมไปเล่นนอกรอบแล้วเดี๋ยวผมจะ ค่อยแบบมาต่อกันใน EP 2 ที่ อันนั้นเนาะ เรียกว่าอะไร ที่ เปิดล็อกสมบัติแล้วก็ หาตัวละครอะไรอย่างนี้ โอเค ก็นะครับผม หลังจากที่เราสร้างบ้านไอ้เนี่ยนมน้ำตาลกับคุกกี้เยลลี่บินเนี่ย เราก็จะทำการขอจบ EP ที่ 1 ไว้ที่เท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับใครที่แบบดูแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่ผมน่าจะเล่นยาวๆแน่นอนจนกว่าจะขึ้น master จริงๆอ่ะเพราะว่าก็ติดเกมนี้อยู่นะฮะ <laughs> ใครที่แบบเห็นแล้วอยากเล่นตามก็สามารถ โหลดมาเล่นแล้วก็ add เพื่อนมาได้นะครับผมนี่เพราะมันมี quest ส่งของขวัญให้เพื่อนอยู่ <laughs> add เข้ามากันได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ ก็ไปก่อนละบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.